ลิเวอร์พูลชนะเลสเตอร์ 3-1 ทิ้งห่างเชลซี 7 คะแนน เกมวัน Boxing Day นะครับ โจทย์ของลิเวอร์พูลนะครับคือต้องทิ้งห่างเชลซี 7 คะแนนให้ได้นะครับ เพราะว่าก่อนที่คู่ลิเวอร์พูลจะเตะนะครับเชลซีนั้นไปแพ้นะฮะให้กับฟูแล่มนะครับ2-1 ซึ่งถ้าย้อนไปอีกเนี่ยแมนซิตี้นะครับก็เสมอกับเอเวอร์ตัน 1-1 นะฮะทำให้คู่แข่งที่แย่งแชมป์ทางตรงทั้ง 2 ทีมนะครับทั้งเชลซีแล้วก็แมนซิตี้เนี่ยสะดุดทั้งคู่เลยนะครับจะเหลือแต่อาร์เซนอลที่แข่งที่หลังกับอิปสวิชซึ่งดูแล้วอาร์เซนอลก็น่าจะชนะน่าจะเก็บ 3 แต้มได้ แต่อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับลิเวอร์พูลต้องชนะเลสเตอร์ให้ได้ก่อนนะครับเพื่อที่จะทิ้งห่างเชลซีให้เป็น 7 คะแนน แล้วก็ยังมีแต้มจากเกมในมือที่ยังไม่ได้ลงแข่งอีก 1 เกมนะครับก็ถือว่าต้องตุนเอาไว้ก่อนนะฮะจังหวะนี้เริ่มเกมมานาทีที่ 6 นะครับลิเวอร์พูลพลาดท่าโดนนำก่อน ซึ่งเป็นจังหวะที่จอร์แดนอายิวนะครับยิงให้เลสเตอร์ขึ้นนำลิเวอร์พูลก่อนนะครับหลังจากโดนนำนะฮะลิเวอร์พูลก็พยายามโหมบุกนะครับบุกซ้ายบุกขวาแล้วก็เป็นที่น่าสงสัยนิดนึงครับว่าทำไมอาร์เน่สล็อตถึงใช้วิธีในการ พาบอลออกด้านข้างแล้วก็เปิดบอลนะครับ bomb นะฮะโยนบอลยาวนะครับโดยใช้เทรนต์เป็นหลักเลยนะครับโยนเข้าไปเพื่อที่จะให้กองหน้าโหม่งนะครับเทรนต์โยนให้กักโปตลอดทั้งครึ่งก็โยนไปโยนมาร็อบโบโยนบ้างนะครับผมก็สงสัยอยู่ว่าทำไมถึงโยนเยอะแยะมากมายนักหนาคือโยนไปเพื่อให้กักโปโหม่งชงแล้วก็เข้าจังหวะทำประตูอะไรแบบนี้เหลือซึ่งเลสเตอร์เป็นทีมที่เสียประตูจากลูกโยนลูกโหม่งเยอะหรือยังไรหรือว่ามันไปทำลาย formation ในแนวรับของเลสเตอร์หรือยังไงผมก็ยังงงอยู่แต่งงกับวิธีที่เขา เลือกที่จะโยนเข้าไป bomb เข้าไปนะครับตลอดทั้งครึ่งแรกเลยนะฮะแต่จังหวะที่ลิเวอร์พูลได้ประตูตามตีเสมอ 1-1 เนี่ยมันก็ไม่ใช่จังหวะโยนนะครับเป็นจังหวะที่กักโปนะครับกดลูกสูตรครับก็จังหวะที่เขาเลี้ยงมาแล้วก็ตัดเข้าในแล้วก็แปนะครับด้วยเท้าขวาเข้าเสาไกลโค้งๆสวยมากลูกประจำของกักโปนะครับตามตีเสมอ 1-1 ได้นะครับก่อนที่จะจบครึ่งแรกครึ่งหลังนะครับลิเวอร์พูลต่อบอลสั้นมากขึ้นไม่เน้นโยนเหมือนครึ่งแรกแล้วนะครับทำชิงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับอย่างที่ควรจะทำในช่วงครึ่งแรกนั่นแหละแต่ก็ไม่ทำนะฮะแต่ก็ไม่รู้ครับสล็อตก็อาจจะแบบลองซื้อเกมโยนไปก่อนแล้วเดี๋ยวครึ่งหลังค่อยมาต่อบอลสั้นก็ได้นะครับอาจจะเป็นวิธีการของเขาต่อบอลสั้นนะครับก็ได้เรื่องเลยนะครับนาทีที่ 49 เคอร์ติสโจนนะครับผมรับบอลจากแม็กอลิสเตอร์นะครับแล้วก็ tap in เข้าไปนะครับลิเวอร์พูลขึ้นนำ2-1 หลังจากนั้นก็โหมบุกหนักเป็นสไตล์ของลิเวอร์พูลแบบที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับลิเวอร์พูลครองเกมบุกซะส่วนใหญ่เลยนะครับหวังจะประตู 3-1 ส่วนเลสเตอร์ก็มีสวนเป็น ระยะแต่ไม่ได้ลุ้นครับไม่ได้น้ำไม่ได้เนื้อหมดพิษสงไปเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังนี้สุดท้ายนะครับนาทีที่ 82 ครับลิเวอร์พูลได้ประตูย้ำชัยชนะ3-1 จากโมซาลาห์ที่โอ้โหเชิงสูงอีกแล้วยิงทุกนัดจัดให้ทุกนัดนะครับไม่ต้องพาบอลไปเยอะแยะมากมายจับนะครับแล้วก็ใช้เซนส์บอลไม่ได้ดึงโยกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรแบบนั้นจับปุ๊บเห็นมีช่องแล้วยิงเลยฟุบเข้าไปแบบงงๆนี่แหละฮะโชว์ความ world class ของโมซาลาห์ลิเวอร์พูลขึ้นนำ3-1นะครับโดยรวมทุกคนเล่นดีหมดจะมีเพียงแค่คนเดียวครับก็คือดาร์วิน นูนเยสเจ้าเก่าที่วันนี้โอ้โหได้รับโอกาสได้รับเวลาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะแนวรับของเลสเตอร์ได้ไม่สามารถที่จะดึงตัวประกบหรือว่าโชว์ฟอร์มโดดเด่นอะไรได้เลยวันนี้ค่อนข้างน่าจะผิดหวังครับสำหรับดาร์วิน นูนเยสลิเวอร์พูลทำได้ตามเป้าหมายนะครับทิ้งห่างเชลซี7แต้มเดี๋ยวเรามารอลุ้นอาร์เซนอลในวันพรุ่งนี้ว่าอาร์เซนอลจะสะดุดหรือเปล่าครับ